สวัสดีครับ อีกหนึ่งเมนูที่ครัวเที่ยวตามใจวันนี้จะทำนะครับ จะทำเป็น เมนูนึ่งปลานิลนะฮะวัตถุดิบเราก็มีปลานิลให้เราล้างควักไส้ทำความสะอาดแล้วเราบั้งนะฮะเดี๋ยวเราจะนำเกลือมาอ่า โรยคลุกเคล้าให้เข้ากันเล็กน้อยนะครับ เพื่อเพิ่มรสชาติของตัวปลานะฮะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะนำตะไคร้กับโหระพายัดเข้าไปในท้องนะครับ เพื่อดับคาวนะฮะแล้วก็น้ำจิ้มครับ จะมี หอมแดงกระเทียมแล้วก็พริกนะฮะเดี๋ยวเราจะนำไปคั่วแล้วนำมาตำนะครับ โอเค เดี๋ยวขอเอา ตะไคร้กับโหระพายัดใส่ท้องปลาก่อนนะครับ หลังจากที่เรานำโหระพากับตะไคร้ยัดในตัวปลาพร้อมกับชโลมเกลือเล็กน้อยนะฮะเราก็พร้อมจะนำปลาไปนึ่งแล้วนะครับ ครับให้เราเอากระหล่ำปีนะครับ ลองแล้วก็นำปลานิลมาวางนะฮะเดี๋ยวเราจะนำไปนึ่งนะครับ แล้วก็พวกกระหล่ำปีเนี่ยเราจะมาทานเคียงกับ ปลานิลนึ่งของเรานะฮะโอเค เดี๋ยวเราไปนึ่งกันนะฮะ ครับหลังจากจัดเรียงปลาเสร็จเรียบร้อยเราก็จะมาใส่ซึ้งนึ่งนะฮะ ตอนนี้ปลานิลนึ่งของเราก็ส่งกลิ่นหอมฉุยแล้วนะครับ แต่ยังไม่สุกนะฮะเดี๋ยวเราจะนึ่งต่อไปอีกสักพักหนึ่งนะครับ วิธีทำน้ำจิ้มปลานิลนึ่งนะฮะก็ให้เรานำพริก หอมกระเทียมนะฮะมาคั่วนะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะนำไปตำแล้วก็ จะปรุงรสด้วยน้ำปลานะครับ แล้วก็น้ำตาลทราย ถ้าใครไม่ชอบอ่าผงชูรสนะฮะส่วนถ้าใครทานผงชูรสได้ก็ไม่ต้องใส่น้ำตาลทรายนะฮะให้ใส่ผงชูรสแทน แล้วก็ถ้ามีน้ำปลาร้าก็ให้ใส่น้ำปลาร้าด้วยนะครับ แต่ของผมไม่มีก็ไม่ต้องใส่นะฮะ โอเคพอดีข้างบ้านเขาอ่าทำงานอยู่นะครับ เสียงจะดังนิดนึง ผมคุยดูแค่นี้แล้วกัน เดี๋ยวไปชมตอนตำนะครับ ครับ หลังจากคั่วเสร็จแล้วเราก็นำมาตำนะฮะ ไม่ต้องละเอียดนะครับ พอหยาบๆ ครับตอนนี้เราก็ตำได้ที่แล้วนะครับ เราก็จะ ปรุงรสนะฮะ ด้วยการใส่ผงชูรสลงไปเล็กน้อยนะครับ แล้วก็น้ำตาลทราย นิดนึงนะครับ เพราะต้องเค็มนำนะฮะแต่ไม่ไม่ได้ไม่ได้เค็มโดดนะครับ จากนั้นก็ตามด้วยน้ำปลานะครับ แล้วก็บีบมะนาวใส่เล็กน้อยนะฮะ โอเค ชิมรสชาติตามชอบนะครับ เพียงแค่นี้เราก็จะได้น้ำจิ้มปลานิลแล้วนะครับ ครับตอนนี้ปลานิลของเราก็สุกเรียบร้อยแล้วนะฮะ เดี๋ยวเราไปชมกัน เวลาเอาขึ้นแล้วก็วางเคียงกับน้ำจิ้มนะครับ ครับนี่ก็เป็นเมนูปลานิลนึ่ง พร้อมกับ น้ำจิ้มนะครับ สูตรครัวเที่ยวตามใจนะฮะ ลองไปทำทานกันดูนะครับ ทำไม่ยากเมนูสุขภาพนะครับ อ่าน้ำที่เรานึ่งปลาเนี่ย ให้เรานำไปผสมในน้ำจิ้มของเราเพื่อเพิ่มความ อร่อยนะครับ เข้มข้นนะฮะ โอเคนะครับ คลิปโดนใจก็อย่าลืมกดติดตามเที่ยวตามใจ ดอท คอม ไว้ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ